นิทานเรื่องตำนานไข่มุกดำ ณ ใจกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล มีหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆแห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่ ท่ามกลางเกาะแก่งมากมาย ผู้คนในหมู่บ้านนี้ล้วนมีอาชีพหลักคือการออกทะเลหาปลา ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเล ชาวประมงจึงมีชีวิตที่เรียบง่ายและสงบสุข ทว่าในหมู่บ้านนี้ยังมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับไข่มุกดำแห่งท้องทะเล ว่ากันว่าไข่มุกดำนี้มีพลังวิเศษ สามารถนำโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์มาสู่ผู้ครอบครองได้ แต่ทว่าไข่มุกดำนี้ไม่ได้เก็บซ่อนอยู่ที่ไหนก็ได้ มันถูกเก็บซ่อนไว้ใต้ท้องทะเลลึก วันหนึ่งเด็กหนุ่มชื่อตะวัน บุตรชายของหัวหน้าหมู่บ้าน เกิดฝันประหลาด เขาฝันว่าได้พบกับหญิงสาวสวยในชุดสีขาวบริสุทธิ์ หญิงสาวคนนั้นบอกเขาว่า เธอคือมณีรัตน์เทพีแห่งท้องทะเล และเธอกำลังรอคอยผู้กล้าที่จะมาเอาราชินีแห่งไข่มุกไปช่วยเหลือ ตะวันตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกตื่นเต้น เขาเล่าความฝันให้พ่อฟัง หัวหน้าหมู่บ้านยิ้มและบอกลูกชายว่า นั่นเป็นสัญญาณว่าตะวันคือผู้ถูกเลือก ด้วยความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือราชินีแห่งไข่มุก ตะวันตัดสินใจออกทะเลเพื่อตามหาไข่มุกวิเศษ เขาเตรียมเรือและเสบียงอย่างครบถ้วน พร้อมกับลูกเรือผู้กล้าอีก2 คน การเดินทางของตะวันเต็มไปด้วยอันตราย พวกเขาต้องเผชิญกับคลื่นลมแรง พายุฝน และสัตว์ทะเลดุร้าย แต่ด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่น ตะวันและลูกเรือก็ผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ ในที่สุดตะวันก็มาถึงถ้ำใต้ท้องทะเล ที่ซึ่งราชินีแห่งไข่มุกถูกจองจำอยู่ เขาต้องต่อสู้กับสัตว์ทะเลยักษ์อย่างดุเดือด ในที่สุดด้วยความกล้าหาญและความเฉลียวฉลาด ตะวันก็สามารถเอาชนะสัตว์ทะเลและปลดปล่อยราชินีแห่งไข่มุกดำได้สำเร็จ ราชินีแห่งไข่มุกรู้สึกขอบคุณตะวันอย่างมาก เธอประทานพรให้เขาและหมู่บ้านด้วยความอุดมสมบูรณ์และความสุข ราชินีแห่งไข่มุกดำยังมอบไข่มุกวิเศษให้กับตะวัน ไข่มุกนี้เปี่ยมไปด้วยพลังวิเศษที่จะปกป้องหมู่บ้านจากภัยอันตราย ตะวันกลับมาที่หมู่บ้านพร้อมกับไข่มุกดำวิเศษนั้น เขาได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านด้วยความยินดี ไข่มุกวิเศษถูกเก็บไว้ที่ศาลเจ้ากลางหมู่บ้าน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความอุดมสมบูรณ์ คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ ความกล้าหาญ ตะวันแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญอย่างแท้จริง เขาไม่หวาดกลัวต่ออันตรายและอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาขัดขวาง ความมุ่งมั่น ตะวันมีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือราชินีแห่งไข่มุก เขาไม่เคยยอมแพ้ต่อความยากลำบาก ความสามัคคี ตะวันและลูกเรือร่วมมือกันต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ ด้วยความสามัคคี จนกระทั่งประสบความสำเร็จได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้เราได้รู้ว่า หากเรามีความกล้าหาญ ความมุ่งมั่น และความสามัคคี เราจะสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ และประสบความสำเร็จได้นะคะ